ไป เออลงน้ำไปเลย
โยนไปอ้าว ไม่ได้มีแค่สองตัวนี่สีขาวกินไปแล้ว
นี่มีสองนะแม่แต่ว่าอีกตัวหนึ่งแบบ ไปแอบอยู่อะ นู่นไงนู่นไงเมื่อกี้เห็นแวบๆ
อืม
นี่ไงอยู่นู่นอยู่นู่นอยู่นู่น ขาว
ไปไหนแล้วอ่ะนั่นไงนั่นไงลูกมาแล้ว
ขาว
อุ้ย <laughs> กินจริงๆด้วยมาแล้วมาแล้ว
ไม่ให้
พ่อโทษก่อน
เราหนึ่งกับ
วายวายวาย โอ้โห
โอ้
มา
ไม่ได้อยู่ มันขีบมัน
อืมเยอะมากเลยลูก โอ้
พันกว่าตัวอย่างเงี้ย
เออ
ต้องรอมันไปตรงอื่นก่อน
อ่ะ โอ้โห ไหนดูดิ อือหือ
โอ้มีตัวหนึ่งหงายท้องด้วย
<laughs>